เต๋าทีวีพูลเผยอาการล่าสุดเอสกันตพงศ์ได้ยินยังตกใจส่งกำลังใจให้ครอบครัว จากกรณีนักแสดงหนุ่มเอสกันตพงศ์วูบหมดสติกลางงานดีเบตสำหรับอาการทางต้นสังกัดเผยว่าเอสมีอาการตอบสนองแล้วแต่ก็ยังต้องดูอาการอย่างใกล้ชิด ทางด้านคริสติน่าวิงเคลอร์ภรรยาสาวชาวเยอรมันของพระเอกหนุ่มเอสกันตพงศ์โพสต์คลิปและข้อความเป็นกำลังใจให้สามีที่นอนป่วยอยู่ในภาวะวิกฤตเป็นวันที่สี่หลังหมดสติหัวใจหยุดเต้นและถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลตั้งแต่ช่วงค่ำวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยคิตตี้โพสต์ภาพแห่งความทรงจำทุกโมเมนต์ที่มีด้วยกันโดยระบุวันนี้เมื่อ หก ปีก่อนและเราทุกคนรักคุณนะที่รักและคิตตี้ก็โพสต์คลิปเก่าขณะเอสและน้องวาเลนติน่าลูกสาวกำลังไหว้พระพร้อมข้อความภาษาอังกฤษ ซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่าไม่มีอะไรจะแข็งแกร่งไปกว่าสายใยรักระหว่างพ่อกับลูกสาวเรื่องนี้เป็นความจริงที่สุดสำหรับคุณที่รักและวาเลนติน่าลูกชื่นชมคุณมากๆส่วนคุณก็เป็นขาอวยลูกตลอดลูกต้องการมีคุณอยู่ข้างๆและเป็นพ่อกับสามีที่น่ารักของครอบครัวเราต่อไปคุณต้องสู้ต่อไปและกลับมาหาพวกเราให้ได้นะพวกเรารักคุณมากซึ่งก็มีเพื่อนๆและแฟนๆเข้าไปให้กำลังใจอย่างท่วมท้น ล่าสุดทางด้านเพจ Big Bear Channel ได้โพสต์ข้อความระบุว่าเต๋าเผยเอสกันตพงศ์มีเรื่องอาการที่พูดไม่ได้โดยมีช่วงหนึ่งทางด้านเต๋าทีวีพูได้บอกว่าเป็นกำลังใจให้น้องเอสน้องเอสเป็นคนดีมีเรื่องบางเรื่องที่ไม่สามารถพูดออกอากาศได้อย่างไรก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องน้องเป็นคนน่ารักและเป็นคนดีมากขอให้ครอบครัวแข็งแรงและ เป็นกำลังใจให้กันและกันเพราะว่าเมื่อเช้าฟังพูดมาแล้วเราตกใจเราตกใจและยังรู้สึกไม่ดีแต่ก็ไม่ขอพูดดีกว่าพูดแค่นี้พอ อย่างไรก็ตามเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเอสกันตพงศ์ด้วยครับและขอให้คุณเอสหายกลับมาเป็นปกติ